วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องจรรยาบรรณวิชาชีพครูต่อตนเอง เริ่มจากครูก่อนถึงจะสอนใครได้ สะท้อนจรรยาบรรณวิชาชีพครูต่อตนเองอย่างชัดเจน จะต้องตั้งใจพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ครูดาวนั่งคิดอยู่ท่ามกลางกองหนังสือและแผนการสอนและคิดในๆว่า
แม้จะเหนื่อย แต่การเรียนรู้ไม่เคยสิ้นสุด ครูเองก็ต้องพัฒนาตัวเองเหมือนกัน
แสดงให้เห็นว่าครูมีความใฝ่รู้และใฝ่เรียน มีความตั้งใจในการพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองอยู่เสมอ เป็นการเคารพในวิชาชีพและไม่หยุดนิ่งในการเติบโตครูไม่เพียงแต่สอนผู้อื่น แต่ต้องเป็นผู้เรียนรู้ด้วยตนเองก่อน มีวินัยและรับผิดชอบในหน้าที่ เช้าวันรุ่งขึ้น ครูดาวแต่งตัวเรียบร้อยเดินเข้าห้องเรียนอย่างตรงเวลา ครูมีความรับผิดชอบและตรงต่อเวลาเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ลูกศิษย์ การแสดงออกถึงความมีวินัย สะท้อนจรรยาบรรณต่อตนเองอย่างแท้จริง เพราะครูที่ดีต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับความเป็นแบบอย่าง ทั้งในเรื่องเวลาระเบียบและพฤติกรรม A ใส่ใจและปรับปรุงตนเองอยู่เสมอ หลังเลิกเรียนครู ดาวนั่งเขียนบันทึกการสอน และนึกขึ้นได้ว่าเด็กยังไม่เข้าใจเรื่องสมการ
ต้องลองใช้กิจกรรมเกมคณิตดูเพื่อให้เด็กสนุกและเข้าใจมากขึ้น
ครูไม่เพียงแต่สอนตามตำรา แต่มีการประเมินตนเอง และหาวิธีพัฒนาต่ออย่างสม่ำเสมอ การใคร่ครวญและปรับปรุงตนเองแบบนี้ เป็นการแสดงออกถึงจรรยาบรรณที่ส่งผลดีต่อคุณภาพการสอน และสะท้อนถึงความรับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างลึกซึ้ง ภูมิใจในจรรยาบรรณไม่ยึดติดผลตอบแทน นักเรียนคนหนึ่งเดินมาหาครูดาว แล้วยื่นการ์ดขอบคุณเล็กๆ ที่เขียนว่า
ขอบคุณคุณครูที่ไม่ทิ้งหนู
พลังของครูไม่ใช่แค่เงินเดือน แต่คือหัวใจของลูกศิษย์จรรยาบรรณครูต่อตนเอง คือการยึดมั่นในคุณธรรม ไม่ยึดติดผลตอบแทนทางวัตถุ ครูที่ดีจะรู้คุณค่าของตนเองและงานที่ทำ ครูภูมิใจในบทบาทตนเองอย่างเหมาะสม ไม่หลงในชื่อเสียงหรือผลประโยชน์ แต่ยึดมั่นในความเป็นครูอย่างแท้จริง